สนับสนุนรายการโดย ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว
ชัยวุฒนาคมานุสรณ์ระบุเหตุสภาล่มซ้ำซากนั้นต้องเป็นความรับผิดชอบร่วมกันทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาล ขอร้องอย่าเล่นเกมการเมืองจนประชาชนเดือดร้อน ส่วนเทพไทยเสนพงษ์จากประชาธิปัตย์บอก ประธานวิปนิโรธไร้บารมีและงานนี้รัฐบาลต้องรับผิดชอบเต็มๆ อานนท์แสนน่านนำอดีตคนเสื้อแดง 30,000 หมู่บ้านซบพรรครวมไทยสร้างชาติ เพื่อหนุนบิ๊กตู่เป็นนายกอีกสมัย ผู้ว่าอัศวินออกมาเปิดเผยแล้วว่าการแก้ไขปัญหารถไฟฟ้าสายสีเขียวส่งให้มหาดไทยเรียบร้อยแล้วนาทีนี้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ตัดสินใจในบทสรุปและยืนยันว่าผู้ว่ากทมมีหน้าที่ทำตามคำสั่งเท่านั้นส่วนจะลงชิงผู้ว่ากทมอีกสมัยหรือไม่ยังไม่ตอบให้เหตุผลว่าไม่ใช่เรื่องยากตัดสินใจได้ใน3วัน โควิดวันนี้พุ่งต่อทะลุไป 15,000 จับตาการประชุมสบคชุดใหญ่สปอตไลท์ส่องไปที่พลเอกอนุพงษ์มหาดไทยและอนุทินภูมิใจไทยและการปรับมาตรการโควิดจากฉุกเฉินเป็นประจำถิ่น อาสากู้ภัยปอเต็กตึงต่อยกันเองหลังเขม่นแย่งคนเจ็บส่งโรงพยาบาลทำเอาผู้ป่วยงงเป็นไก่ตาแตก ยอดจองตั๋วเครื่องบินมาภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเดือนมกราคมพุ่งกระฉูดขานรับการเปิดประเทศหลังโควิด ออสเตรเลียประกาศให้หมีโคอาล่าเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์มีจำนวนลดลงอย่างเห็นได้ชัดสาเหตุมาจากทั้งไฟป่าและการถูกลุกล้ำพื้นที่ เที่ยงโน้นเที่ยงไหนไม่เท่าเที่ยงที่นี่เที่ยงททบ.5 กับอัญชลีไพรีรักษ์กิตติมาธารารัตนกุลวันนี้พาไปชมโดรน520 ลำแปลขบวนเป็นภาพนักกีฬาหญิงของจีนที่คว้าเหรียญทองจากการแข่งขันระดับโลกและโอลิมปิกฤดูหนาว สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่เที่ยงททบ.5